มาสองขวดเลยเอามาให้พี่ก้าวด้วย
ไม่รู้เนาะขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าเมื่อกี้คือเก้าพีพีอีก20ปี
เขามีอยู่ในขวด
โอ้โห
แรง
เก้าพีพีอีก20 ปี
แรงมาก
โอ้ 20 ปียังสวยหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้ ยโซฟายุบเลยเมื่อกี้
เห็นไหมเห็นไหม
เขาบอกนั่งยังไงให้เหมือนนั่งพื้น
ตอนนั้นพื้นอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไอแอค
แรงมากลากมาแก่
ข้างบนนี้เย็นมากพี่
ไม่ต้องเอาไม้ให้น้อง
อืมใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าลง
ต้องติดปะ
อ่ะไม่ต้องติดหรอกพี่
สวัสดีครับ
อ่ะค่ะอยากถามไม่ถาม
วันเนี้ย
สวัสดีค่ะ
ไม่ถามไปแล้ว
เขาอยากได้ moment เรายังไม่พูดอะไรเลยอ่ะเมื่อกี้จิ้มจิ้มจมูกกันทำไม
ฮะ
มีอะไรติดปลายจมูกพี่ก้าว
อ๋
อะไรติดจมูกพี่เหรอ
ค่ะก็เลยแคะแกะออกให้
อปกติแงะกันบ่อยไหม
ปกติ
ฮะ
อะไรพี่เนี่ย
เอ้าก็เมื่อกี้พี่เห็นแบบว่าเราจิ้มจิ้มอะไรกันพี่ก็แบบเอ๊ะทำอะไรวะ
มัน แงะแงะ อุ้ย
อุ้ย
เอ้ย
ได้หรือยังอ่ะ
อุ้ย
จุ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้หรือยังอ่ะ
เออ
ยังตอนนี้
จริงปะเนี่ย
ตอนนี้มาแบบว่าไม่มีอะไรเหรอว่างเปล่า
ไม่มี ว่างเปล่ามากตอนนี้หัวว่างเปล่ามากตอนนี้
อ๋อ
ผู้โดยสารแบบ
แม่ก็เบี้ยว
ฮะโย
เดี๋ยวนิดนึง
เออ
แล้วไม่บอกว่าไม่เป็นไรอยู่
พี่จะรอพี่ไหมล่ะ
อะไรนะพี่จะมองพี่
จะรอ
พี่จะรอ
รอรอ
อ๋
ไหม
รอ
อ
ถ้าพี่จะไปเติมอะไรเข้าหัวแป๊บนึงตอนนี้
มีคนถามพี่ก้าวหูแดงทำไมคะ
อ๋อ
อ๋อเสื้อแดงมันส่งครับมันส่งหน้าส่งแก้ม
อ๋อ ไม่ใช่นั่งข้างน้องแล้วหูแดงมากขึ้นเหรอ
ฮะ เขินเมื่อกี้เขิน
เขินใครเขินใคร
พี่วุฒิกับพี่ติ๊ก
อ๋อ
มีคนอยากให้พี่พีชวนพี่ก้าวถ่าย TikTok
นี่ไงเมื่อกี้หนูรอเขาอยู่
เออ
แล้วเขาเลยบอกว่า
รออะไร
ไอ้
เออ เออ
หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเจอคอนเทนต์
เออ
หนึ่งคอนเทนต์ค่ะ
เออ
เออ
คอนเทนต์อะไร หูตึงอ่ะ
เอารุ่นกึโอเค รุ่นกึโอเค
คืออะไรอ่ะดีไม่ดีอ่ะ
นี่พี่เมื่อครั้งที่แล้วอ่ะพี่มาแบบว่าไลฟ์เก้าไปแล้วแฟนคลับเขาก็ถามว่ากฟเฮ้ยกฟพปฟตแปลว่าอะไรเก้าบอกว่าการไฟฟ้า
ปป
อ่า
เออแล้วพีว่าเป็นการไฟฟ้าด้วยแบบ
แปลว่าอะไรอ่ะ แล้วมันแปลว่าอะไรอะคะ
ฮะ
แล้วมันแปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไร
มั่นใจอ่ะ
การไฟฟ้า
เก้า บอกว่ารู้เพิ่มมากขึ้นหรือยังว่าแปลว่าอะไร
ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
เออ
มันคือภาษาอะไรก่อน
มันเป็นภาษาอะไรครับเก้า
มันเป็นภาษา
เป็นการสมาร์ทคำที่ไม่มีตัว
ลุงแอด
สระ
เออ อะไร เดี๋ยวนะเออแล้วแฟนคลับถามมาอีกว่าครั้งที่แล้วที่แบบก้าวไปให้กำลังใจ น้องลูกเทศอ่ะ
เออเป็น
แล้วทำไมต้องให้แบบว่าดอกไม้เป็นดอกเดซี่ด้วยครับ
อ่า
เอาเหรอ
ฮะ
ทำไมมันอะไรกับดอกไม้ชนิดนี้หนักหนา
ไม่ตอนแรกอ่ะผมจะสั่งดอกกุหลาบ
ฮะ
ก็
แล้ว
ดูไว้สีขาวสุดเขาก็มันก็มีคนแซวอ่ะแบบว่า
เออ
เอาไปให้ผัว ขอโทษ ผมถามเขา ถามคนข้างๆผัวเอาดอกอะไรให้น้องดีนะ
เออ เออ เออ
อันนี้มันดูเอาไปให้ผัวเกินไป โอเคโอเค ผมก็เลยอาดอกสีสันสดใสแบบว่า
อ๋อ
หลายๆดอกก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็มีหลายดอก
แล้วทำไมต้องมีดอกเดซี่อยู่ในนั้นเหรอครับ
ดอกทานตะวันดอกเดซี่
ฮะ
อะไร
ทำไมต้องมีดอกเดซี่อยู่ในนั้นครับ
ก็เป็นก็ มันก็เป็นดอกไม้ที่แบบว่าอันนี้ก็ สวยดีนะ
อะไรอะไรสวยนะ
ดอกไม้ครับ
เอ
อ๋
อ๋อ
อ
อ
เป็นไงสนุกปะ
สนุก
อ๋อ
อะไรสนุกครับ
ของเทศไง
สนุกมาก
อันธพาล
ผมมันไม่เคยดูเลยแล้วแบบว่าไปดูครั้งแรกคือแบบว่า ตอนแรกผมคิดว่าผมต้องหลับแน่เลยเพราะผมแบบว่ามันเหมือนว่ามันยาวมากๆโดนหลอกว่าประมาณ
เออ เออ
3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นแบบว่าเลิกงานไปแล้วก็ไปดู แล้วแบบว่าพอดูจริงๆอ่ะพี่ เขาไม่มีเวลาแบบว่าให้แบบหายใจเลยใช่แบบว่ารันยาวแบบต่อเนื่องแล้วแบบน่าสนใจมากๆจริงๆสนุกอยากให้พี่ได้ไปดู
เบรกเลยเหรอ หนูก็อยากไปดูอ่ะ
อืม
ทำไมพี่ก้าวไม่ชวนน้องอ่ะ
ใช่ น้องไม่ว่างว่างไม่ตรงกันครับน้องไปอังกฤษ
ชวนแล้วแต่ว่าหนูอยู่ต่างประเทศอ่ะ
อืม
มีคนถามว่าเราแลกของฝากกันหรือยังไปต่างประเทศกัน
แรกแล้วเมื่อกี้มีของจากแฟนๆมาให้พี่ก้าวด้วย แล้วพี่ก้าวก็แลกของจากที่มันเป็นมาให้หนู
เป็นคุกกี้
อ๋อ คุกกี้
แล้วก็เป็นม้าหมุน
ม้าหมุนด้วย
ใช่ กับเพื่อนแอดเหรอคะเราเรียกว่าอะไร
ป้าป้า
ป้าแอดเหรอ
อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้วล่ะ
อ๋อ
อีกคนอะไรนะเจ๊อะไรนะ
มาดามวี
อ๋อมาดามวี
เออ
มันไม่จบมันไม่เจ๊
อะไรนะคะ
ไม่รู้ไม่เคยได้ไปช่องแกไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
ช่องแก
ช่องแก
เออ
หมายถึงว่าแทนหรือว่า
ดูมีอาวุโสดีนะ
ใช่
เออ
ทำไมมาดามวีไม่เคยตามตัวเราเลยพี่ได้ไปบ้างปะ
ก็ไปก็ที่ส่งพัดไปให้พี่ก้าวไง
โอ้โหพี่มันนานมากอะ
เออ
นานมากนะ
เออ
อ๋ออ๋ออยากให้มาดามบีส่งของให้อีกเหรอ
อยากให้ส่งอะไรอ่ะ
เออ
ส่งอันเมื่อกี้ไหมกล่องเมื่อกี้อะ
เอาป่ะเอาป่ะส่งให้เลยนะ
ได้นะ ผมก็จะบอกของน้อง
โอ้โห พี่พีใส่อย่างนั้นเลยเหรอ
ตอนนี้คนในไลฟ์ดู เอ๊ะมันคือกล่องอะไรนะ
เออ
เออ
กล่องปริศนา
เราปริศนา
ไม่ต้องรู้หรอกครับ
เฮ้ยแต่มันสีขาวด้วยนะ
อะไรนะใช่ใช่ชอบสีขาวครับ
อ๋อ
อ๋อ โอ้ยเหนื่อย
ใช่
อุ้ยคนดู2,000แล้วอ่ะ
มีคนบอกว่าคิดถึงคู่นี้มากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวได้เจอแน่นอนครับ
มีคนถามว่าวันที่13จะมีงานอะไรเราไม่บอกหรอกเราให้ดูในสามพันดีกว่า
อืม ไม่บอกหรอก
เพราะว่า
ผมก็ไม่รู้ บอกไม่ได้จริง
บอกไม่ได้จริง
แต่วันที่24อ่ะเราจะมีงาน
ๆครับ
grand opening เปิดร้านส้มตำ
ๆอ่า
ก้าวไม่รู้ก้าวไม่รู้ก้าวงง
ตอนแรกหนู
นับยัง
ก็แบบคือทำอะไรน่าจะแบบว่า
ดาว TikTok มาบอกดิ
ก่อนขึ้นมาข้างบนถึงได้แบบอ๋อ มาทำอะไร
ร้านส้มตำอะไรดาว TikTok บอกเลยเร็ว
ฮะ ก็ขายส้มตำไงเป็นพ่อค้ากับแม่ค้าแล้วก็มีเจ้าของ
เมื่อกี้เจ้าของที
ร้านส้มตำก็คือคุณดิ่ว
อ๋อ
คุณดิวเขาเป็นเจ้าของ
24แถลงข่าวเปิดรู้
Grand opening Grand opening
เออเป็น
ทำไมก้าวอย่างนี้ล่ะก้าว
อ๋อ เราไม่รู้เหมือนกันครับ
ทำไมอ่ะผู้จัดการนอนน้อยเหรอข้าว
ไม่รู้ไง
ไม่เมื่อกี้เขาเป็นมังกรเยอะไปหน่อยบอกว่าเลือดมันไม่เลี้ยงที่หัว
โอ้ย
เหนื่อยจริง
ฮะแล้วสรุปก้าวรู้อย่างว่าส้มตำคืออะไร
ผมรู้แต่ผมเก็บไว้อยู่แบบกลัวหลุดปากนะแบบจริงๆแบบ
อ๋อ
เอาตัวแบบพี่วุฒิเมื่อกี้
แฟนคลับก็ถามว่าส้มตำเนี่ยทำไว้ 3,500 ครกเนี่ยก้าวกับพีพีตำไหวไหม
มีคนช่วยไหม
เออ
นะมีพีช่วยมีพีช่วย
จริงๆอยากได้เกิน 3,000 กว่าโคกอ่ะ
เออ
อืมจริงๆอยากได้เกิน3,000โคกจริง
เออ แล้วก้าวว่าตำ 3,000ครกก้าวเหนื่อยไหม
เจ้าของร้านเขาอยากได้หมื่นนะอยากได้
เออ
หมื่นเลยเหรอ
เออ
ครบเลยนะ
ใช่
เออ
ใช่
ต้องช่วยกันตามแล้วล่ะ
เพราะว่า
ไปแล้ว
แล้วส้มตำของก้าวอ่ะไปเอามะละกอมาจากไหนอ่ะ
ไปเอามาจากเหนือครับ
เออจากพะเยาเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็เป็นมะละกอพันธุ์ใต้
ทำไมต้องทำได้ด้วยอ่ะ
เอามาจากเหนือ
เอาจากเหนือเออเป็นลงมาได้
เออ
จบแค่เหนือดีกว่า
งง
แบบนี้ไม่เอา
วัตถุดิบไง
อ๋อ
วัตถุดิบเราไปหยิบมาจากใต้แล้วก็จากเหนือ
อ่า อ่
ใช่มาร
ไปหยิบอะไร
า
วมกัน
ที่ใต้มามั่งครับ
ไปหยิบอะไรบ้างพี่ก็อย่างเงี้ย
เราก็หยิบมะเขือทงมะเขือเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออมีมะเขือเทศด้วย
ใช่หรืออาจจะเป็นส้มตำแบบใหม่มีสตอ
เออเอาใส่สตอได้นะแล้วส้มตำของเราอ่ะมันรสชาติเป็นยังไงครับ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ดก็ได้
อ่าเมื่อกี้มีเผ็ดด้วยอ่า
เผ็ดก็ได้เปรี้ยวก็ได้หวานก็ได
เอ้อ
หรือว่ากลมกล่อมก็ได้เหมือนกันค่ะ
แล้ววันนี้มีขายไปต้องหลายโคกหมายถึงว่าขายไปต้องหลายโคก เราแบบว่าเราชอบโคกไหนมั่งเออ
อ่ะพี่ก้าวก่อน
อ่าอ่าอ่า
เออเออ เออ
ชอบครกที่รสชาติหวานหรือเปรี้ยวหรือ
เออ
เออ
เผ็ด
ชอบครกที่
หรือ
อยู่ในน้ำ
ครกที่เปียก
เออน้ำเยอะ
ครกที่เปียก
ใช่ครกที่อยู่ในน้ำ
ครกเปียก
อืม
ครก
มาแล้ว
มันละกอเปียกหน่อย
มาแล้วก็ฉ่ำๆหน่อย
แล้วก็มีมะเขือเทศสองอันห้อยๆ
นึกอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ส่วนหนูอ่ะหนูชอบเซตที่มันซ่าๆหน่อย
อ๋อ
อ่า
ใช่ครกที่มันซ่า
แต่เมื่อกี้พี่เห็นโค้งนึงอะทำไมเวลาตำต้องจับมือกันด้วยอะครับ
ๆเออเป็นทีมค่ะมันเป็น
มะละกอมันแข็ง
อืม ทำไมอะ
เอ้าเคยเห็นแม่ค้าไหมเวลาเขาตำ
เออ
อ่ะอ่ะ
แล้วมันแบบบางที <laughs> นั่นแหละมันมะละกอมันแข็งแล้วก็ต้องใช้สองมือแบบ
แล้วเวลาตำไปทำไมต้องวิ่งด้วยอ่ะ
วิ่งอะไร
จับมือกันวิ่งอ่ะ
เออ
ฮะ
ตามไปวิ่งไปอ่ะ
ทำไมอ่ะตามไปวิ่งไปคืออะไรครับ
หนีพี่อะ ต่อไปหนีพี่แหละ
ใช่
เออ
ค่ะ
ไม่ใช่นะแต่พี่เห็นแบบหันมาสบตากันแล้วยิ้มหวานด้วยอะไรอ่ะ
เออเอาพี่ก้าวเร็วพี่ก้าวบอกไว้
เออ
พี่บ้างดิ
ถามว่าคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
เออ
ที่ต้องจับ จับมือแล้ววิ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาแย่งครกของเราไงคะเราก็เลยต้องรีบแบบว่าเดี๋ยวไม่ทันต้องหนีก่อน
อ๋อ เดี๋ยวพระเก้ากำลังคิดอยู่
พี่ก้าวหน่อย
ไม่ผมกำลังคิดอยู่
มันเย็นหรือยังไง
คุยบ้าอะไรกัน เปรียบเทียบซะน่ากลัว
เออแต่พี่ก็เห็นว่าวันนี้เราตำส้มตำกันหลายสถานที่มากเลย ทำไมกล้าไปตำส้มตำในห้องน้ำด้วยอ่ะ
อะไร
อ๋อพี่ก้าวไปทำด้วยเหรอ
เออ
ว้าว
ทำไมอ่ะบอกว่ามันปวดท้องมากเลยเลยต้องไปตำด้วยคนสั่งเยอะเหรอ
อ่า อยากเช็ดครกครับ
ก็คือไปล้างอย่างเงี้ยเหรอ
เอาครกไปล้าง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวที่ตัดแบน
แล้ว แล้วพีพีอ่ะใส่ชุดอะไรในการตำส้มตำเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวโดนแบน
น่ารักน่ารักหมดเลยค่ะก็เป็นชุดที่เหมาะสม
เออ เออ แล้วก้าวว่าพีพีใส่ชุดน่ารักไหมครับ
น่ารักครับ
อะไรหนูไม่ได้ยิน
เออ
เหมาะสมครับน่ารักน่ารักน่ารักจริง
เออ เออ
อ๋อ
หมายถึงว่าชุดน่ารักหรือน้องน่ารัก
แม่ค้าแซ่บ แม่ค้าแซ่บ
อ่าแซ่บ
แม่ค่ะเซ่
แต่ตอนนี้แม่ค้าโตเต็มวัยแล้ว
บ้างไหม <laughs> อ่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ไม่ดักแด้หรอ
ให้เทียบแม่ค้าปกติพริก10 เม็ดแม่ค้าคนนี้พริกกี่เม็ด
โอ้100 เมตรพี่
อื
อืม
มมันแซ่บขนาดนั้นเลย
พูดไว้ก่อน นี่พ่อค้าแซ่บกว่าค่ะทุกคนจะได้เห็นความแซ่บของพ่อค้าแบบ
เออ มันแซ่บยังไงไหนบอกหน่อยขยายหน่อย
โอ้โหคือถ้าทุกคนซื้อไปอ่ะโหแซ่บสุดๆค่ะ
เออ
แซ่บเกิน100 เม็ดอ่ะ
เออ
เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เออ
ขนาดที่ยังไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นจริงเหรอพี่วุฒิ
หืม
เอาถุงดำ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ อืม
ๆครับ
จริงจริงๆค่ะ
จัดกระเป๋าไปเกาหลีกันหรือยัง
ยังเลยผมว่ากะจะไปซื้อที่นู่น
เออ ซื้ออะไรครับ
เสื้อผ้าไง
นี่ต้องไป
เออ
คือกะไม่เอาอะไรไปเลย
ใช่
ทำเหมือนวันนี้เหรอ ไม่เตรียมอะไรเลย
เรียกว่าเป็นคน improvise งาน
จริงๆกะจะกลับด้าน
เออ
แต่พอสถานการณ์จริงกลับด้านไม่ไหว
เออ
กับ
กลับด้านอะไรอะครับ
กลับด้าน
นี่ไงพี่วุฒิไปด้วยยืมของพี่วุฒิ
ใช่เดี๋ยวผมไปซื้อที่นู่นเลยครับ
เออ เออ
เดี๋ยวไปแบบ airport look แบบแล้วก็
แล้วก็ไออ่อนทั้งหมดทุกวัน
ใช่
แล้วพีพีอ่ะพีพีไปเกาหลีบ่อยยายชวนพี่ก้าวไปเที่ยวไหน
เออ
อืมพี่ครั้งแรกพี่เลยนะพี่
จริงเหรอ
ใช่
ก้าวครั้งแรกกับการไปเกาหลีเลยเหรอ
ครับผม
ก็เหมือนที่เขาก็ในทริปเลย
<laughs>
ในตามทัวร์เลย
เออ
ไอ้แต่ว่ามันจะมีวันที่ไป ห้องสมุดมั้งคะแต่ด้วยความที่พี่อะเคยไปมาแล้วพี่รู้สึกว่ามัน
อืม อืม
ก็สวยดี
อืม
แต่ตรงข้ามจะมีวัดปงอึนซาอยู่ตรงเนี้ยพี่ว่าน่า
ถ่ายรูป
อืม
สนใจเราได้ไปไหว้พระกันด้วยทำบุญร่วมกัน
ไปขอพร อ่าไปขอพรให้ใครครับ
ก็ไปขอพรด้วยกันทั้งหมดเลยว่าเขาขอพรได้แค่หนึ่งข้อ
เออ
ครับ
ที่เพื่อนพี่แนะนำมา
ขอได้หนึ่งข้อใช่ไหม
ได้หนึ่งข้อใช่แต่ถ้าสองข้อ
แต่ว่ามีคนถามว่าแล้วเกาหลีจะหวานไหมคะ
เกาหลีจะหวานไหม
หวานไม่หวานไม่รู้แต่พี่บอกว่าร้อน
ใช่ ร้อนปะคะตอนนี้พี่ไม่แน่ใจอ่ะ
ร้อน
โหตอนนี้ร้อนมากเลยอะ แต่ว่าไปกับก้าวก็น่าจะแบบว่าเย็นหรือเปล่า
อืม
อืม
พี่ก้าวไปกับหนูอาจจะร้อนกว่าเดิมก็ได้
เออเพราะเรามันแซ่บใช่ไหม
โอ้โห
พี่ก็เห็นหน้า เมื่อกี้
เอาไปเลย
ตอนที่พี่พูดประโยค
เป็นไง
จะมีชุดฮันบกคู่ไหมคะ
ต้องถามคนต้องถามไกด์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาได้เซ็ต
อ๋อ
ครับ
เวลาและสถานที่ให้พอเพียงไหม
เออ
ใช่ ถ้าเขาเซ็ตเวลาให้พอพี่เก้าเขาเปลี่ยนเวลา
พี่เปลี่ยนชุดไวอยู่แล้วพี่
หมายถึงว่าเก้าถอดชุดไวมาก
แป๊บเดียว ขอแค่บอกมาผมแบบวิ่งเข้าไปใส่ให้เลย
ใส่อะไรครับ
อ๋อ
ใส่ชุดฮันบกเนี่ย
นี่
ว้าวไม่พูดแล้วนะ
เออ แล้วเก้าอยากจะใส่เป็นชุดอะไรชุดแบบพระราชาหรือว่าชุดทหารหรือชุดอะไรดีครับ
ขอเป็นทหารแล้วกัน
อ๋อ
อ่า ถ้านี้อยากเป็นทหาร
โอ้ มันมีลงไปเยอะจังเลย
มีแฟนคลับบอกชุดแต่งงานได้ไหมคะ
มีด้วยเหรอ
นี่ไงเขาถามมาเนี่ย
เป็นยังไงอะคะจะแต่งงาน
อ๋อ ไว้หน้างานแล้วกัน
เออ
หรือใครมีก็แบบว่ามีแบบว่าแบบลองดู
หมายถึงว่าก้าวสนใจอยากใส่ชุดแต่งงานถ่ายกับน้องเหรอ
อะไรนะฮะ
คือลุงแอด
<laughs> โอเค อ่ะ ข้อต่อไป มีรองเท้าคู่อีกไหมคะ
รองเท้าคู่
เคยมีด้วยเหรอครับ
เอ้าเออก็ไอตอนจับฉลากงานฟุตบอลงานที่แล้วอ่ะไม่รู้ใครเลียนแบบใครหรือใครซื้อให้ใครก็ไม่รู้ไง
เออ
เนาะ
เขาก็ใส่กันทั่วโลก
เออ
เอ้ยแต่ช่วงนี้เหมือนเขากำลังฮิตกันนะคะเพราะว่าตอนหนูไปที่อังกฤษใช่ป่ะหนูก็เขาเลย
อืม
ที่หนูไปที่อังกฤษก็มีแบบรุ่นพี่หนูก็ใส่เหมือนกันแล้วหนูก็เลยถามเฮ้ยตอนนี้กำลังมาเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบโอเคกำลังมา
เออ
เพราะว่าแบบอีกแบรนด์หนึ่งอะเริ่มแบบ mass เกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเริ่มกลับมาใส่
อื ม
หนูก็เพิ่งรู้
อืม
พี่ของเมื่อกี้มีคนบอกว่าพี่ก้าวไปเกาหลีเปลี่ยนชุดหลายๆชุดเลยนะคะจะได้รู้ว่าไปหลายวัน
ทำไมปกติไม่เปลี่ยนเหรอ
เปล่ามันโทนเดียวกัน
อ๋อ
เออแล้วแบบว่าช่วยหาแบบยากันดงยากันแดดเขาหน่อยนะ
ทำไมอะคะหน้าดำเหรอ
เขา เออคราวที่แล้วเขาหน้าดำเลยเป็นขวานฟ้าเลย
ไม่แต่เขามีครีมกันแดดอยู่แล้วไง
ก็ครั้งที่แล้วเขาไม่มีคนดูแล
อ๋
อืม
เออเขาตากแดดก็ไม่มีใครคอยดูแลเลยพี่วุฒิเขาก็มัวแต่บอกว่าเป็นมังกรอย่างเดียวอะ
อ
ไม่ได้อันนี้เลย
ไม่แปลว่าไม่คือน้องไม่
ไม่ได้เป็นเลย
เออนั่นน่ะครั้งเนี้ยอยากให้แบบว่าเขากลับมาหน้าดำได้เปล่า
พี่ก้าวมีครีมกันแดดนี่พี่ก้าวต้องเอามาให้หนู
มี เดี๋ยวพี่เอามา
เออ
ให้พี่ทาให้ด้วยไหม
เออ
โอ้โห
เอ้ย
ถามว่ากล้าไหม
เออ
ไม่เดี๋ยวพี่ให้พี่วุฒิทาให้
อ๋อ
อ๋อ
มือพี่มันสาก
อ๋
ทาให้เลย
เอ
อ
เขาบอกพี่ก้าว
อ
ให้มือพี่วุฒิดีกว่า
จิ้มแก้มพี่จิ้มแก้มพีพีหน่อย
หืม
เขาบอกให้ก้าวจิ้มแก้ม
อยากให้จิ้มแก้ม
เรายังไม่ได้ล้างมือเลยฮะ
ทำไมเมื่อกี้เอามือไปทำอะไรมาครับ
ไปถ่ายรูปมาเท้าพื้น
ไปทานส้มตำ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ จับครกจับสาก
จำตากมา <laughs> คิดดีไม่ได้เลย
ไม่รู้จะคิดไปทางไหนเลยเนี่ยโอ้
ก็พี่บอกว่าเมื่อกี้โค้กเป็นอะไรนะพ่อค้าขายส้มตำไม่ใช่เหรอ
เออ
คือไม่ต้อง
ไม่จับครกจับสากแล้วจับอะไร
โอเค
เออ
โอเคโอเค
เออวันนั้นน่ะที่แบบว่าก้าวไปดูแบบว่าละครเวทีอ่ะพีพีบอกว่าอะไรนะพี่ก้าวไม่โกนหนวดมันกร้าวใจมากเหรอ
เออ
ฮะไม่หนูไม่ได้บอกมันเป็น
อ๋อ
ที่พี่ก้าวไปเดินพรายไหมคะ
อ๋อเอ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 อใช่ใช่
อ่า
มีพี่เขาก็เปิดรูปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเห็นแล้วเป็นยังไง
นั้น เออ
อ๋อ
บ้าง
เออ
หนูก็เลยบอกว่าเอ้ยโกนหนวดหน่อยนะแต่หนูพอหนูกลับมาดูซูมอ๋อโกนแล้ว แต่แค่ว่าแบบ
อ๋อแสงและเงามันทำให้แบบว่าดูครึ้มๆนะ
อาจจะเป็นที่เงาหรืออะไรอย่าง
ไม่วันนั้น
เออ
เงี้ย
มัน ผมไปตากฝนมาไงไปตากฝนมาก็แบบว่า
เออ
แต่งหน้าไปอะไรมันก็มีแบบหลุด
อ๋
อ่
อะไรอย่างนี้ใช่
อ
หนวด
า
อะไรหลุดครับ
รองพื้นไงพี่
วันนี้เกลี้ยงเกลาค่ะวันนี้เกลี้ยงเกลา
เออเก่งเก่ามากไหม
ใช่
ส
วันุนี้พี่ก้าวหน้าใสมากไหมครับ
ด
รู้ว่าจะมาหาพีไงพี่โกนหนวดตั้งแต่3
ๆสุด สุดๆโอ้โห
วันที่แล้ว
แล้วทำไมต้องโกนหนวดตอนมาหาพีด้วยอ่ะ
เออ
ฮะ
อ่า
ถ้ามาหาลุงแอดโกนไหม
ไม่
เออแล้วพี่ก็ยังสงสัยอยู่แล้วทำไมอะมาหาพีทำไมต้องโกนหนวดด้วยอะก้าวทำไมอ่ะ
เออ
ให้สะอาดสะอ้านเนี่ยค่ะ
วันสำคัญ
อะไรสำคัญครับ
อ่า
ก็วัน ขายส้มตำไง ใช่
เออ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้มันก็ได้เวลาแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะเจอกัน อีกหลายครั้งเหมือนกัน
ค่ะใช่
อีกทีเมื่อไหร่ครับ
ทีเนี้ย ฮะ
อีกทีเมื่อไหร่
พรุ่งนี้ไม่ใช่
ตั้งแต่วิดีโอเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะเจอกันบ่อยเหมือนกันในช่วงนี้แต่ทีเนี้ยเราอยากพี่อยากจะให้เราแบบว่ามาพูดถึงเรื่อง
ใช่ค่ะ
งาน grand opening ในการขายส้มตำของเราในวันที่24
ครับ
อ่าฮะ
ให้พูดเชิญชวนนิดนึงว่าแบบว่าส้มตำของเรามันรสชาติมันเป็นยังไง
อืม
มันเหมาะกับการที่แบบว่าจะต้องแบบมาต่อคิวซื้อส้มตำไปทานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ถ้าภาษาส้มตำเนี่ยเขาเรียกว่านัว
อ่
อื
อืม
า
ม
คำเดียวจบ
เออ จบแล้วเหรอ
แล้ว
ปิดแล้วเหรอปิด
จบแล้วใช่ไหม
ปิด
ก็บอกว่าคำเดียวมันจะมีหลายคำได้ไง
แล้วเปิดมามีเยอะเหรออะไรเนี่ย
เออ
เออ
แล้วคิดอะไรพูดอะไรไม่บอกว่าคิดถึงพี่พีเลยจบเลยเนี่ย
เออไม่รู้อ่ะ
ผมพูดแค่คำเดียวเอง
นัวเหรอ
ยัง
อืม
อันนั้นถ้างั้นเอาภาษาส้มตำแล้วก็ภาษารสชาติแล้วกันก็ครบเครื่องค่ะ
เออ เออเครื่องอะไรครับ
เครื่องส้มตำ ไม่รู้อ่ะ
เออ
โอ้ยคนสนใจมา
เดี๋ยว เออวิคนส่งหัวใจมา750,000 แล้วอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ยคน ไม่ถึงได้ไงนั่งดู
คนรัวๆเหรอ
สองคน
น่ารักอ่ะ
ไม่
พระเอกคนนี้
อ่ะเดี๋ยวพี่
แต่ขอบคุณมากจริงๆฮะ
อ่านคอมเมนต์อีก5อันแล้วเราไปแล้วดีกว่า
อ๋อวันนี้วันอาทิตย์เนาะไม่ได้ทุกคนน่าจะไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
แต่น่าจะพรุ่งนี้ก็ตั้งใจทำงานกันนะครับ
อืม อืม
อย่าลืมพกร่มด้วย
หนูอยากรู้มากว่าคอมเมนต์ที่พี่เราอ่านเนี่ยแปลว่าอะไร มันต้องหามากแน่ๆ
มีคนนึงเขาถามว่าพี่ก้าวอยากกินคั่วกลิ้งมากไหมคะ
ผมกินมา4 วันติดแล้วอ่ะ
โอ้
หมายถึงว่าทำไมกินเพราะมันคิดถึงมากเลยต้องกิน
ผมชอบกิน
ไปกินร้านไหนมา
ของ กับ
กับอ๋อโอเคโอเค
อ่า
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าจะสั่งเจ้าไหน
ตอนนั้นพี่ไลฟ์ ตอนนั้นพี่ไลฟ์99บอกเขาอยากจะได้กินแบบคั่วกลิ้งของสมุยมากเลย
โกกริ้งของสมุยเหรอ
ใช่
เออ
แบบแท
อร่อย
เดี๋ยวหนูทำให้
้ๆเออ
อร่อยมาก ขาหมูด้วย
<laughs>
ขาหมูเดี๋ยวหนูซื้อให้
ใช่
คือพวกกี้กินพอได้ของ ซื้อดีกว่า
มีคนบอกว่าทำไมโลกเอียงจังคะ
เหรอคะ
เออ
โลกมันต้องเอียงอยู่แล้วนะคะตามหลักแกนสมมาตรมันจะเอียงนิดนึง
เออ แล้วมันเอียงไปทางไหนคะ
อะไรนะ
มันเอียงไปทางไหนเนี่ย
ตอนที่เขาทำบ้านเขาไม่ได้วัดระดับน้ำไง
อ๋
อ๋อ
อ๋อบ้านมันเอียงเห
พื้น
อ
รอ
อืมแล้วทำไมโลกมันเอียงเข้าหากันล่ะคะ
เออ
นั่นน่ะสิคะ
เออ
ไม่มันจังหวะมันหมุนไปทางนี้พอดีมันก็เลยแบบว่า
อ๋อ
ใช่
แล้วเอียงอย่างนี้แบบว่ามันบรรยากาศมันเป็นยังไงมันอุ่นไหม
แอร์ยังเย็นอยู่อะค่ะ
อ๋อตรงนี้แอร์เข้าแอร์
ครับ
แอร์
ส่องพอดี
เข้าอยู่
อ่ะอีกสองคำสองคำเราไปแล้วดีกว่า
สองคำคือ
เฮ้ยสองคำถามไง
อ๋อ
เขาวัยรุ่นไง feel แบบว่าเอ้ยพูดแค่นี้พอ
โอ้ทำไมเก้าอ่ะเก้า
พี่ตามลุงแอดไม่เคยทันจริงๆมาคุยทีก็แบบพี่ห้าตลอดเลย
อ๋อ ฮะคือสงสัยในคำถามว่าเป็น
ใช่
หรือว่าเพราะว่า
หูตึง หูตึง
เวลาทุกวันนี้พี่คุยอะไรกัน ลุงแอดเขาเนี่ยพี่ห้าทุกประโยคจริงๆ
โอ
เป็นคน้สุภาพไงต้องหาแทนคำ
คืออะไรอ่ะ
ฮะ
ว่าครับอย่างนี้เออ
อ๋อ
อืม
นะ
อ่าเร็ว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 
ก็ถามว่าจะมีงานคู่กันอีกไหม
มีเดี๋ยวมีต่างจังหวัดครับแล้วก็มี
จะมี อืมใช่
อุ้ย
ต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
เอ
เออ
ก็ถ้าว่างก็ไปเที่ยวหากันได้
อ
มีงานมี
หรือว่า
หมายถึงว่าเมื่อกี้
งานเปิดร้านส้มตำเราไหม
แล้วมีงานเปิดร้านส้มตำด้วย
เออ
อืม
ก็ วันเปิดร้านส้มตำเนี่ยก็สามารถ ร่วมลุ้นรับสิทธิ์
ยัง
ไม่ได้
เอา
อ้าวโอ้พี่โดนเลย
เขาแล้วเหรอ
ก็ร่วมลุ้นรับสิทธิ์
นะ
อ่ะ
ไปเที่ยวร้านส้มต
ทานส้มตำกินไก่ย่าง
เออ
กินไก่ย่าง
เอาเถอะเดี๋ยวจะหลุดไป
จริงๆ
ไม่เดี๋ยวรอที่น้องเดี๋ยวรอพี่เอแอด
ร่วม ร่วมลุ้นรับสิทธิ์
เออ
แล้วก็ให้คนตายรอเรือรอลิงมาพูดประโยคนี้ด้วย
ไม่ตายไม่ตาย
พูดเก่งแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้
เขาถามว่าพ่อค้าแม่ค้าโสดไหมคะ
อะไรนะครับ
คนตำส้มตำอ่ะโสดไหม
ส้มตำเรา
ไม่ส่งครับไม่ส่งร้านเราพ่อค้าแม่ค้าหญิงต้องมากินที่ร้านเท่านั้น
โสดไม่ใช่โสด
อ๋อ
ไม่ใช่ส่ง
นี่ก็สอเสือไม่ดีเหมือนกัน ทำยากหน่อยนะ
ไม่ไม่มีใคร คือจะบอก
จะบอกว่า เราอยู่กันแบบครอบครัว รักกัน
อ่ะ
อ่ะสรุปส่งไหม
อ่ะแล้ว ส่งไหม
อะไรนะคะ
มีส่งไหมส้มตำ
ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากทานส้มตำก็
สั่ง 300 สั่ง 300ครกขึ้นไปส่งเลย
สั่งมาได้เยอะๆ สั่ง สั่ง200ครกขึ้นไปจัดไปแน่นอนค่ะ
แล้วส้มตำมันสดไหม สดไหม
ส้มตำสดไหมพี่ก้าว
สดครับ
แล้วส้มตำมันโสดไหม
อะไรนะฮะ
แดงไปหมดแล้วเนี่ย
เก่งเนาะ
อะไรวุฒ
แอดนี่ก็เก่งเนาะ
เอายังไม่ตอบเลยเอา ตอบสุดท้ายแล้วพี่ปิดเลยอ่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไปพี
อ่ะ
แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย
แล้วเจอ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ขอบคุณที่มาดูแลพวกเราค่ะ